Active Cool ค่ะ ช่วงบ่ายๆนะคะ ตอนนี้หลายๆคนนะคะ ก็ติดตามรับฟังนะคะ Happy Time เป็นประจำแล้วค่ะว่าช่วงเวลาบ่ายๆนะคะ เราก็มีนัดสัมภาษณ์นะคะศิลปิน AF10 นะคะไม่ว่าจะเป็นเทมแล้วก็บีมด้วยนะคะ วันนี้น่าจะอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสียง
สวัสดีครับ
ฮะทั้งบีมแล้วก็เทมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ เป็นยังไงนะคะ ตอนนี้มาทำงานเพลงนะคะกับเรียกได้ว่าเข้าค่าย True Academy Fantasia ซีซั่น10 มาแล้วนะคะ
ใช่ครับผม
ครับผม
แล้วได้ตำแหน่งอะไรบ้าง
ก็บีมได้รองชนะเลิศอันดับที่3หรือว่าที่4นั่นเองครับ
อือฮะ ค่ะ
ครับผม
ครับแล้วของเทมก็ได้ที่สองครับผม
ก็คือรองอันดับหนึ่งนะคะ
ผม
เก่งๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ได้มาทำงานเพลงอยู่กับ True Fantasia หรือเปล่าคะลูก
สหภาพดนตรีครับ
สหภาพดนตรีใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ใช่ใช่ครับผม
ค่ะ แล้วทั้งสองเนี่ยมี Single เป็นของตัวเองแล้ว เทมมี Single แรกชื่อเพลงว่า
ของบีมเป็นพรุ่งนี้จะไม่ยอมครับ
แล้วของเทมก็เพลงชื่อ You'll Never Be Alone ครับผม
ค่ะ แล้วแนวเพลงของแต่ละคนนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
ผม
แนวเพลงของบี
อ่า
ของบีมนะครับพรุ่งนี้จะไม่ยอมจะเป็นแนวเพลงเกี่ยวกับ
มก่อนเลย อ่าฮะ
pop dance ครับสนุกสนานแล้วก็มีท่าเต้นให้จดจำแน่นอนครับผม
มันเข้ากับตัวเองหรือเปล่าคะ
ความหมายของเพลงก็เป็นเกี่ยวกับ เป็นเหมือนว่าผู้ชายเป็นคนโกรธง่ายแต่หายไวครับก็เหมือนว่าเหมือนผู้หญิงมาง้ออะไรเงี้ยครับทำผิดแล้วก็มาง้อผู้ชาย แต่ผู้ชายก็บอกว่าคุณน่ารักเกินจนแบบวันนี้ผมต้องแบบคืนดีให้คุณแต่ก็บอกว่า นี้จะไม่ยอมคุณนะอะไรเงี้ยครับผม
อ่าฮะวันนี้ยอมแต่พรุ่งนี้ไม่ยอมแน่ๆ
ใช่แต่ก็จริงๆแล้วก็ยอมทุกๆวันแหละครับผม
เออ อ่าฮะนี่คือ Single แรกของบีมนะคะ แล้วเทมล่ะคะ
ครับผม Single ของเทมนะครับ You'll Never Be Alone ก็จะเป็นเพลงออกสไตล์แบบฮิปฮอปป๊อปป๊อปนิดหน่อยครับฟังง่ายๆเป็น
อืม ค่ะ
medium pace ครับแล้วความหมายก็คือประมาณว่าเหมือนเราร้องเพลงให้ผู้หญิงฟังบอกเขาว่าเขาจะ ไม่มีวันเหงาครับเราจะอยู่กับเขาไปตลอดครับ
เออจะเห็นได้ว่าทั้งสองคนเนี่ยนะคะเอาใจหญิงเหลือเกิน
ใช่ <laughs> แล้วใช่แล้ว
อ่าฮะส่วนมากแล้วเนี่ยนะคะผู้หญิงนี่ชอบฟังเพลงเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
หรือว่าผู้ชายก็ชอบฟังนะคะ ก็แล้วแต่นะคะเอาละค่ะในเรื่องของการทำงานเพลงนะคะ คือต่างคนต่างมี Single แรกของตัวเองนะคะ เทมเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำงานเพลงนี้ยังไงบ้างคะ
ของบีมนะครับของบีมจะมีส่วนร่วมทางด้านเกี่ยวกับท่าเต้นนะครับผม
อือหือ
ครับก็คือเหมือนว่าจะเป็นเกี่ยวกับเหมือนครูก็มาช่วยในการออกแบบท่าเต้นแล้วก็เหมือนว่าของบีมก็เหมือนว่าเอาตัวเอง เขาเรียกว่าผสมผสานความเป็นตัวเองลงไปในเพลงนี้ด้วยครับผม
คือให้เรามีส่วนร่วมนะคะแล้วเราเนี่ยเก่งทางด้านนี้หรือเปล่าคะคือมีความรู้ในเรื่องของการเต้นหรืออะไรหรือเปล่าคะ
ครับก็จริงๆแล้วก็ได้ความรู้มาจากในบ้านนะครับ
อ่าฮะ
ในบ้านที่อยู่ในบ้าน True Academy Fan ซีซั่นที่10นะครับแล้วก็เหมือนว่ามาช่วย
ค่ะ
adapt ในส่วนของเพลงตัวเองด้วยครับผม
ค่ะนี่คือส่วนร่วมนะคะของบีมที่ได้ทำเพลงแบบสนุกสนานนะคะสไตล์ pop dance นะคะแล้วก็เทมล่ะคะ
ครับผมของเทมนะฮะส่วนร่วมของเทมก็จะเป็น ท่อนแรปตอนหลังนะครับซึ่งสั้นนิดเดียวแต่ว่าเขาให้เทมเขียนเองครับผมจะได้แบบมี
อืม
groove แบบฮิปฮอปเข้าไปหน่อยครับ
คือเรียกได้ว่าให้เราได้มีส่วนร่วมนะคะในการทำเพลงด้วยว่าเราคิดยังไงหรือว่าเพลงนี้มันจะ
คือให้เราใส่ groove ของเราเข้าไปเองนะฮะ
อ่าฮะค่ะ
ก็ทิ้งช่องว่างไว้นิดนึงทั้งตอนใกล้ๆท้ายเพลงนะครับให้เทมเขียนนะ ท่อนของเทมเข้าไปเองครับ
ค่ะแล้วมันก็จะได้แบบสีสันขึ้นมาอีก
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ใช่ไหมคะ ค่ะได้ยินค่ะพี่โออยู่นี่ค่ะแล้วก็ในเรื่องของงานพูดถึงในเรื่องของงานกันบ้างนะคะเห็นว่าบีมเนี่ยเรียนหนักนะคะเรียนทางด้านไหนมาคะ
ก็จริงๆแล้วบีมกำลังศึกษาอยู่คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
อืม โอ้โห สัตวแพทย์เลยนะคะแล้วแบบสัตวแพทย์กับเพลงเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงคะ
อ๋อจริงๆแล้วบีมว่า มันมีความคล้ายกันอยู่นะครับเหมือนว่าเรารักที่จะรักษาสัตว์หรือว่าเหมือนความมีความเมตตาเกี่ยวกับสัตว์อย่างเงี้ยครับแล้วเหมือนว่าในเพลงเกี่ยวกับเพลงหรือว่าการทำเพลงเนี่ยเหมือนมันก็ต้องรักที่จะทำหรือว่ารักที่จะ
ค่ะ
เขาเรียกว่ารักที่จะทำงานเพลงนี้จริงๆนะครับมันก็เลยเหมือนว่าเรารักหรือว่าฝันที่อยากทำอะไรมันก็เลยแบบเหมือนว่าน่าจะมาเชื่อมโยงกันได้ครับผม
อือหือสรุปแล้วนะคะว่าสัตวแพทย์นะคะเรียกได้ว่าเป็นว่าที่ตอนนี้เรียนอยู่ปี
ที่ห้าครับ
ห้าอ๋อใกล้จบแล้วนี่ นะคะแล้วก็แล้วเทมล่ะคะดีกรีนักเรียนนอกไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับผมเทมก็จบคือก็คือเกิดโตที่อังกฤษเลยครับก็อยู่เมืองไทยมาเพิ่งแบบปีครึ่งนะครับ
อุ้ย
ก็เรียนมาทางด้านperforming arts ครับทางด้านแสดงแต่ว่าก็ทำงานแบบว่า ทำงานทางด้านพวกทหารแล้วก็ พวกทำเป็นพวกการ์ดอะไรแบบนี้ครับมาก่อน
อ๋อเหรอคะคือเรียกได้ว่าเรียนมาทางด้านนี้นะคะแล้วก็มาทำเป็นการ์ดนายใหญ่ๆอะไรประมาณนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับแล้วแบบฝึกทหารมาหลายปีด้วยครับใช่ครับ
อ่าฮะงั้นก็แสดงว่าฝึกทางด้านนี้เนี่ยน่าจะอยู่ทางด้านวงการบันเทิงมาก่อนหรือเปล่าคะ
ไม่ <laughs> จริงๆก็ไม่ค่อยได้เคยทำอะไรทางด้านวงการบันเทิงมาก่อนครับส่วนมากก็ใช้ชีวิตอยู่กับ
ค่ะ
แค่แบบไปฝึกทหารแล้วก็มาดูแลพวกไนท์คลับครับเมื่อก่อนเนี่ย
อ่าฮะเป็นของตัวเองใช่ไหมคะ ฮัลโหล
ผม
ค่ะเป็นของตัวเองด้วยใช่ไหมคะพวกคลับพวกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่คลับไม่เทไม่ได้เป็นเจ้าของคลับนะครับคือเท
อ๋อ
ไปดูแลแบบว่าเป็น security ให้เขาอะครับบางทีก็มีคนจ้างไปดูแลส่วนตัวอะไรแบบเนี้ยครับ
อ๋อฮะ อ๋อค่ะ ค่ะเรียกได้ว่าทั้งสองคนเนี่ยนะคะก็แตกต่างกันไปนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนนะคะแล้วก็งานเพลงเนี่ยนะคะทั้งสองคนเนี่ยได้มาร่วมอยู่ในบ้าน True Academy Fantasia นะคะซีซั่น10นะคะแล้วก็มีดีกรีนะคะหลายๆตำแหน่งด้วยนะคะแล้วตอนนี้นะคะนอกจากงานอื่นๆอย่างบีมล่ะคะมีงานอื่นบ้างไหมคะ
ก็เร็วๆนี้น่าจะเป็นต้นปีนะครับน่าจะได้ เห็นละครในช่อง True 10 นะครับแต่ขออุบไว้ก่อนว่าจะเป็นละครเรื่องอะไรนะครับ
อ๋อมีงานแสดงด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
จะมีงานแสดงเร็วๆนี้แล้วทางด้านงานเพลงเนี่ยก็ต้องทำต่อไปใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะให้บีมฝากผลงานเพลงของตัวเองค่ะ
ครับผมตอนนี้ครับสามารถโหลดลิงโทนแล้วก็เสียงรอสายได้แล้วนะครับโดยกด222ก็คือ24ตัวครับแล้วก็กดโทรออกจากนั้นก็ตามด้วยชื่อเพลงครับพรุ่งนี้จะไม่ยอมครับ
ค่ะ ค่ะง่ายๆเลยนะคะ
ก็สามารถดาวน์โหลดเพลงของพวกเราทั้ง12คนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงของบีมหรือว่าของพี่เทมหรือว่าเพื่อนๆทั้ง12คนได้ทาง iTunes Store ครับหรือว่า www.truemusic.com ครับผม
ค่ะแล้วเทมค่ะฝากผลงานของตัวเองค่ะ
ครับผมของเทมนะครับก็ ฝาก ผลงานของเทมนะครับเพลง You'll Never Be Alone นะครับแล้ว MV ของเทมก็ถ่ายเสร็จแล้ว น่าจะออกมาภายในอาทิตย์นี้เลยครับผม
อ๋อจะได้ดูเร็วๆนี้ใช่ไหมคะ
แล้วครับ
ใช่ครับ
มีส่วนร่วมอะไรบ้างคะ
อะไรนะฮะ
มีส่วนร่วมอะไรบ้างใน MV แสดงเองหรือเปล่าหรือยังไงคะ
แสดงเองครับแต่คือ ก็มีผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายครับ
อ่าฮะ <laughs> ก็โดนอยู่แล้วใช่ไหมคะฮะผู้หญิงเนี่ยมันทำให้โลกสดใสหรือเปล่าคะ
ต้องครับทำ ก็คือความหมายของเพลงนี้ก็คือถ้าดูจาก MV ก็ความหมายก็เปลี่ยนเป็นแบบว่าเราให้ความอบอุ่นให้กับผู้หญิงทุกคนในโลกเนี่ย
อืมเออฮะนะคะทั้งสองคนเนี่ยนะคะก็ มี Single เป็นของตัวเองนะคะแล้วบีมล่ะคะ MV ออกเมื่อไหร่
MV ก็น่าจะออกเร็วๆนี้ครับประมาณ1อาทิตย์2อาทิตย์นี้ครับก็มีท่าเต้นให้จดจำแล้วก็บีมเป็นคนดำเนินเรื่องทุกๆอย่างใน
ก็
MV นี้เองเลยครับ
อือฮึก็ต้องรอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงก็ต้องรอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะในประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ใช่ไหมคะ
ฮัลโหล ใช่ครับ
อ่าฮะค่ะขอบคุณบีมแล้วก็เทมด้วยนะคะที่มาพูดคุยนะคะในเรื่องของ
ครับ
Single ใหม่ล่าสุดด้วยนะคะแล้วจะมี Single ใหม่เมื่อไหร่คะเนี่ย
โอ้อันนี้ยังไม่
อันนี้ก็คือใหม่ล่าสุดของพวกเรา
เออเพิ่งจะออกมาใช่ไหม
ใช่ครับเพิ่ง
ครับ
เออ
ออกมาเองครับ
ของบีมนี่ก็เพิ่งมาโปรโมทเลยครับเพลงนี้ใหม่ล่าสุดแล้วครับพรุ่ง
อือฮึ ค่ะ
นี้จะไม่ยอมครับ
ตอนนี้มีเดินสายนะคะไปที่ไหนบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็ยังครับแต่เร็วๆนี้คงน่าจะได้ออกไปโปรโมทตามต่างจังหวัดนะครับก็ถ้ายังไง
อือฮึ
ว่างๆก็อาจจะไปที่อุดรธานีนะครับ
อ่าฮะยินดีต้อนรับนะคะขอบคุณบีมแล้วก็เทมมากนะคะสวัสดีค่ะ
ดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
อ่า นี่แหละนะคะสองหนุ่มที่มาพูดคุยนะคะถึง Single ใหม่ล่าสุดของพวกเขาด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพลงYou'll Never Be Alone นะคะแล้วก็มีพรุ่งนี้จะไม่ยอมนะคะของบีมด้วยนะคะแล้วก็หลายๆคนนะคะแต่ละคนเนี่ยก็มี งานของเขาแตกต่างกันไปด้วยนะคะเอาละค่ะส่งท้ายกันเอาไว้นะคะของช่วงเวลาของรายการ Happy Time นะคะกับอุนะคะอย่าลืมติดตามสิ่งดีๆที่เราให้คุณด้วยนะคะ